พรุ่งนี้จะมาไลฟ์ให้ดูหน้า CTO ต้องติดตามต้องเกียมกลัวอุ้ยตื่นเต้นนะฟองเราจะได้เจอ CTO แล้ว
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะจะบอกเลยว่ารู้สึกไม่ประทับใจมาก เฮ้ย เราควรเลือกคนคนนี้มาเป็น CTO ของบริษัทเราจริงๆหรอ
ตอนหนุ่มโคตรหล่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้ง 2,000 ล้านคน วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็คือวันนี้นะ วันนี้จะมาเล่าให้ถึงประสบการณ์ของเด็กฝึกงานละกันที่สมัครเข้ามาในบริษัทเราเนาะ ก็พี่โฟกเด็กฝึกงานที่ส่งเรซูเม่มาวันสองวันนี้เป็นไงบ้าง
อืม
มีกี่คน
เข้าตาแน่ๆเลยอ่ะสองคน
สองคนเนาะ
อ่า
แล้วพรุ่งนี้เรามีนัดสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่
งั้นแสดงว่า CTO ที่เราจะต้องเจอพรุ่งนี้
อ่า
คือเราต้องไปสัมภาษณ์เขา ซึ่งจริงๆ ทุกคนเรานัดสัมภาษณ์ CTO พรุ่งนี้ที่
อืม
แถวๆบางนาเนาะประมาณ
อืม
11 โมงถึงเที่ยง ต้องพูดเลยว่า CTO ที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์เพื่อนคือ เข้ม
อ่า
ดูดีในระดับหนึ่งมากซึ่งเหมือนเขา
ใช่
train มาดี โรงเรียนที่เรียนก็ดี การศึกษาดีทุกอย่างดีพ่อแม่ดีหมดพ่อแม่ยังดีเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
นะครับ
ค่ะ
เขาชื่ออะไรนะฝรั่งฝรั่ง
ชื่อไบรอันจำชื่อได้ว่าชื่อไบรอัน
แล้วผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ผู้หญิงชื่อคุณลาล่า
อ่าผู้หญิงคือ
มิสลาล่าพรุ่งนี้จะมาไลฟ์เกียมกลัวติดตาม ต้องติดตามต้องเกียมกลัว จำไว้ไปแล้ว bye bye สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เช้าแล้วเนาะวันเสาร์ที่ 13 ตอนนี้นะคะ เราทุกคนก็กำลังจะออกไป เรียกว่าอะไรไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปรับ CTO ของเรา ซึ่งทุกคนแต่งตัวแบบว่า ดูดีมากคุมโทนเหมือนที่ฉันบอกให้ทุกคนใส่ดำใช่ เป็นไงบ้างคะคุณฟองวันนี้ตื่นเต้นไหมที่จะต้องไปรับ CTO แล้ว
เออคือวันนี้เราต้องไป คือยังไงต้องไปรับ เขาเรียกไปถึงไปรับเขาถึงที่แล้วก็แบบไปเชิญเขาด้วย ตัวผมเองครับ
เพราะว่า ถือว่าเป็นการให้เกียรติเนาะ
ใช่แบบเขาสำคัญจริงๆครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าจ้ะ ตอนแรกนัด CTO ไว้ 11 โมงถึงเที่ยง ก็เขาขอเลื่อนเวลาก็ออกเดินทางเที่ยง ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นจ้าอุ้ยตื่นเต้นนะฟองเราจะได้เจอ CTO แล้ว
ใช่ครับแบบได้เจอผู้ทรงเกียรติน้ำตาจะไหลเลย
ไปรอดูกันจ้า
โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่แถวร่มเกล้า
ลงเก้า
ใช่
แอคทำเฮีย
ตื่นเต้นมากเพราะอยากจะได้เจอ CTO ของเราแล้ว
เจ GTO
Great Teacher Onizuka
อยากเป็นครูเพราะอยากแอมเด็กไอ้สัตว์
เพื่ออะไรกันครับเนี่ยน้อง
ไม่อยากแอมเด็ก
เหลือกิโลแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหลืออีก 4.5 กิโลก็จะได้เจอ CTO ของเราแล้ว
เดี๋ยวนะ
ซึ่ง ต้องบอกก่อนตลอดว่าแบบ
โอนิสกา
คือระหว่างขับรถมาคนขับจากอีกชานเมืองฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งคือรู้สึกว่าแบบอ๋อ what the fuck ไม่ไหวเลย สไตล์การขับรถของแต่ละฝั่งก็มันก็จะแตกต่างกันไป Slight left, slight left.
สไลด์เลย ไม่ให้เราสไลด์เลยเหรอ drift นะ
ให้เขา drift ไปเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราไป เจอในทีตอนถึงที่แล้วแล้วกัน
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อจากที่วันที่เราไปคุยกับ CTO กันมาเนาะก็คือวันที่เราไปสัมภาษณ์เขาวันที่เราแบบ ได้ไปเจอตัวจริงเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะจะบอกเลยว่ารู้สึกไม่ประทับใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ว่าเน้นการกระทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราควรเลือกคนคนนี้มาเป็น CTO ของบริษัทเราจริงๆหรอเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าการสื่อสารนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ลองปรึกษากับคนในทีมเนาะที่เราไปวันนั้นดูว่าเอ้ย เราจะรับเขาดีไหมหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราสรุปกันว่ายังไงคะว่าเราจะเลือก CTO คนนี้เข้ามาไหม
จากการพิจารณาของ ทีมงานแล้วนะครับผมว่าสมควร
สมควรแต่ก็สมเพราะว่าเราเห็นการกระทำสำคัญกว่าคำพูดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อให้การสื่อสารมันอาจจะลำบากก็ตามแต่ว่าคือเราตัดสินใจกันแล้วไงเพราะว่า เป็นผู้สมัครที่น่าสนใจจริงๆอย่างนี้ดีกว่า ก็ ยังไงก็เปิดตัวเลยแล้วกัน เนาะเปิดตัวเลยละค่ะพบกับ CTO คนใหม่ของเรา นี่นะคะ
ดูดิ
CTO ท่านนี้นะคะชื่อไบรอันนะคะ CTO ท่านนี้ชื่อคุณลาล่านั่นเอ
ลาล่าค่ะ
งก็ CTO สองท่านนี้นะคะก็จะมาดูแลองค์กรของเรานะคะการสื่อสารอาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ก็ยังต้องสื่อสารกับ CTO ต่อไปแต่ว่าคือ การดูแล CTO ของเรานี่คือ รสมากอย่างนี้ลองไปดู และนี่คือ CTO ของเรานะคะ ว้าว ใจเย็นค่ะ CTO CTO ต้องไม่จู่โจมนะคะ นี่ค่ะ CTO Brian ค่ะ น่ารักมาก CTO ของเรานะคะ บอกแล้วว่าหล่อเหลาหน้าตาคม ชัดเจนเนาะนี่ดูนี่คือ CTO ลาล่าค่ะ น่ารักมากหัวโปกกะโหลกควายเนาะคนนี้นะคะเลิศมาก การสื่อสารจะต้องแบบสื่อสารนิดนึง แล้วก็ต้องดูแลนิดนึง เพราะว่า CTO เราเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าไง train มาตั้งแต่เด็ก กรุณาอย่ากัดเท้าค่ะ กรุณาอย่ากัดเท้า กลับไปที่เดิมค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสมาชิกใหม่ของบ้านบ้องแบ๊วนั่นเองนะคะ โอ้โห น่ารักมากดู จริงๆแล้วค่ะน้องเป็นพันธุ์ Chihuahua นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเรามี Chihuahua เลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่เรารู้สึกว่ากลัวน้องเหงา เราก็เลยซื้อน้องสองคนนี้มาเป็นแบบอยู่เป็นเพื่อนกันกับน้องหมาของเรานะคะที่บ้าน จริงๆสตูนี้คือเลี้ยงหมาเยอะมาก สตูนี้เป็นสตูที่รักสัตว์นะคะ คือสัตว์ในสตูนี้เยอะมาก แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสัตว์นี้ทำให้คนในสตูเราผ่อนคลาย แล้วก็ปวดหัวมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ดูความซนเนาะ นี่ความซนยืนหนึ่งเลย ใช่ นี่เนาะก็อย่างที่ได้บอกทุกคนไปนะคะ ว่าสตูนี้รักสัตว์มากเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยนะคะ ในสตูดิโอนี้ เริ่มจากอะไรดี นี่ก่อนละกัน ซึ่งสัตว์เลี้ยงในสตูเราเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะปลาทอง เราเลี้ยงปลาทองเพื่อความแบบ เอ้ย เป็นสิริมงคลหรือเปล่า เปล่าค่ะ เป็นภาระนั่นเอง ซึ่งน้องก็ไม่มีชื่อเนาะ แต่ว่าก็เลี้ยงมาด้วยความเติบโต เติบใหญ่ให้น่ารักฟรุ้งฟริ้งให้ดูมีแบบ เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงมันในป่าแบบบนบกอะไรอย่างนี้แล้วนะ ก็จะต้องมีสัตว์น้ำเพื่อให้ดูร่มเย็นดูอะไรอย่างนี้ ไปค่ะ CTO ไปชม ว้าย ไปชมกันต่อนะคะ โอ๊ย กลัวความสูง CTO กลัวความสูง ขออนุญาตนะคะ CTO ไปเยี่ยวบนข้างล่างบอกคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ
อะไร
นี่ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเป็นอะไรงูหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ สตูดิโอนี้ยังเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์เลี้ยงอาหารงู
อาหารงูเหรอ เรียกว่าเป็นอาหารงูเหรอ
เอออาหารงู
แต่ว่าไม่ใช่งูที่เราเลี้ยงนะ เป็นงูข้างนอก เลี้ยงเพื่อให้งูข้างนอกเข้ามานั่นเองนี่ ก็จะมี4ตัวด้วยกัน แต่ว่าเหมือนตอนนี้น้องน่าจะหลับไหลอยู่ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ คือเลี้ยงเยอะมากเลยนะ เจ้าตัวนี้ไม่รู้ทำไมนี่ก็มีแอบอีกหลายลายอยู่เหมือนกันแถวๆนี้ แต่ว่าน้องก็จะอยู่ในนี้แหละ แล้วก็จะมีไม้แอปเปิลแทะไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ใช่อีกหนึ่งสิ แต่คือเราขาดคนนี้ไปไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้มา มาได้ไหมอ๋อ นี่ค่ะ น้องเล ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะในคลิปอื่นๆของ บ้องแบ๊วของช่องเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องไลลี่นะคะเป็นน้องหมาที่สร้างสีสันให้สตูมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องสร้างสีสันอะไรให้บ้าง CTO คนนี้นะคะ ด้วยความที่เขากล้าหาญชาญชัยมากแล้วเขาก็จะไม่ค่อยฟังคำสั่งเราเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้องเป็นเด็กที่ไม่ดื้อไม่ซนเนาะนี่จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย รักๆกันนะคะนี่
มันเพิ่งแดกแมงสาบมาเมื่อกี้
ว้าว้าปากเหม็นจังเลยปากเหม็นจังเลยโอเคโชว์ความสามารถให้พี่ๆดูอีกรอบนี้ นั่งลงก่อนนั่งลง
ไลลี่นั่งลง
นี่นั่นแน่ เก่ง
ขอมือหน่อย ไลลี่ขอมือหน่อย
ขอมือคืออะไร
ขอมือหน่อยไลลี่
ขอมือคืออะไร
สองขายืนสองขายืนสองขายืนสองขาเร็ว
ยืดสองขาคืออะไร
ยืนสองขาคืออะไร
จริงๆยืนได้นะทุกคนแต่ว่าเป็นหมาเขินกล้องนี่เป็นหมาเขินกล้อง น่ารักไหม น้องไลลี่นะคะ1 ขวบ 2 เดือนจะ3 เดือนแล้วนะคะน่ารักมากโอ้ยดูตาเหลือกทำตาสอนเป็นธรรมดาของหมา Chihuahua อยู่แล้วเนาะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแนะนำ CTO เนาะจริงๆก็เป็น น้องหมานะคะในสตูเรานั่นเองที่พวกเราเนี่ยเลี้ยงกันนะคะถ้าสมมติใครชอบหรืออยากรู้จักน้องหมาเราเพิ่มเนี่ยก็กดติดตามด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมาอัพคลิปน้องหมาให้ดูเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ร้อนนะดิ <laughs> อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะพี่ๆนะพี่ๆนะโอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ หาง่วงนอนไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย